น้ำตกไนแองการ่า ยามเย็นๆ สำหรับฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งอเมริกา ฝั่งโน้นก็เป็นฝั่งแคนาดา ตอนนี้ก็ค่ำแล้วล่ะ ตะวันกำลังลับฟ้า น้ำตก ไนแองการ่า ที่นี่คือน้ำตก ไนแองการ่า ตอนนี้เขากำลังจุดพลุ ที่น้ำตกไนแองการ่า จุดฝั่งแคนาดา ตอนนี้ก็เวลา 4 ทุ่ม มีต้นไม้บังเป็นศิลปะพอดี น้ำตกไนแองการ่า ฝั่งโน้นที่มองเห็นก็จะเป็นเขตแคนาดา
ไม่ผมจะเอาตรงนี้เนี่ยผมมานี่
ตอนเช้าของวันที่ 13 เดือนจูน ที่ภาพทั่วๆไปฝั่งโน้นจะมีตึกเป็นฝั่งแคนาดา นกนางนวล หากินแมลง ท่ามกลางสายน้ำเชี่ยว บนน้ำตกไนแองการ่า ต้นทางน้ำตกไนแองการ่าก็อยู่โน้น ไหลลงมา ไหลลงมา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  ฝั่งโน้นที่เห็นก็จะเป็นฝั่งแคนาดา สวยงามมาก ก็จะมีกลุ่มควัน ละอองน้ำกลายไปเป็นก้อนเมฆเลย เป็นควันเลย ฝั่งโน้นเป็นฝั่งแคนาดาจะมีตึกสูง ลูกเป็ดลูกเป็ดลูกเป็ด กำลังไซขนมันมาเล่นน้ำตก มาเล่นน้ำตกอยู่แถวนี้แม่มาคลอดอยู่แถวนี้ คลอดตรงหน้าผาพอดีเลย นะ นี่ก็นกนางนวล
น้ำไหล
นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของน้ำตก
ตกลงแค่นั้นเอง
NIAGARA
อืม
ซึ่งไหลไม่หยุดทุกวันทุกคืนก็ไหลอยู่อย่างเงี้ย
ไหลตลอด นะ
ข้างล่างก็จะเป็นคน เข้าไปชมแต่เช้าเลยวันนี้
ผู้ใดจะมาชมเข้ามานะมาหน้าร้อนนี่ดี คิดว่าหน้าร้อนจะคงจะดีกว่าเพราะว่ามาแล้วเข้าใกล้แล้วมันเย็นเพราะว่าไอ้น้ำมันฟิวออกมาแล้วทำให้เย็นถ้ามาหน้าหนาวคงจะหนาวน่าดูเลยคงจะเย็นน่าดูคงจะเข้าใกล้ไม่ได้ มาหน้าร้อนเนี่ยดีทำให้เย็นดี เพราะว่าไอ้น้ำมันฟูขึ้นมานะ
ตรงโน้นก็จะเป็นฝั่งของคน ที่มาชม เขาจะซื้อบัตรตั๋วแถวบริเวณนี้นะ แล้วไล่ไล่ไล่มาเนี่ยก็จะเป็น สะพานเดินเข้าไป คนกำลังเดินเข้าไป เพื่อจะมาลงลิฟต์ นะลงลิฟต์ที่นี่ เนี่ยเข้าไปในนี้แล้วจะมีลิฟต์อยู่ในนี้ ลงลิฟต์แล้วก็ ลงลิฟต์ไปข้างล่างโน่นแหละแล้วก็ไปขึ้นเรือมาชมน้ำตก ตรงนี้ นะเรือก็จะวนตามแม่น้ำนี่แหละเข้าไปชมใกล้ๆนะข้างล่างจะเป็นโพรง แล้วก็จะมีไอ้น้ำกลบเลยทีเดียวต้องใส่ชุด ป้องกันน้ำ ก็ดูสวยงามแต่ในความสวยงามนี่ก็ในอดีตการก็มีคนตกตายมาแล้วนะ น้ำตกก็ไหลไม่หยุด ไหลตลอดทั้งวันทั้งคืน คนก็มาเวียนไปเวียนมาทั้งวันทั้งคืนเหมือนกัน นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง อันนี้ก็คือเรือที่เขาไปลงไปชมน้ำตก นะ ล่องเขาจะมีชุดกันฝนสีแดงๆคือชุดกันฝน เรือที่เห็นเป็นเรือของฝั่งแคนาดา เพราะว่าฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาจะยังไม่เปิดนะ แต่ข้างล่างก็เดินชมได้อาบน้ำเต็มไปด้วยฝุ่นละอองของน้ำตกละอองน้ำตกเต็มเลย นะ ถ้าตกลงไปก็ไม่เหลือแล้วเพราะมีแต่หินทั้งนั้นเลย มีแต่หินทั้งนั้นเลย ล่างข้างล่างข้างล่าง นี่ไปอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆ จะมีนกนางนวลบิน ตรงนั้นจะเป็นกลุ่มนกนางนวล นางนวลอย่างเยอะเลย